เตรียมตัว หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเอาจากกันซาเกินไปเตรียมตัวเด้อผู้บ่าวเด้อ ก็จังไม่มีโอกาสพุ่นละเด้อจังว่าบอกกันไว้หักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้ใจอายบ่ทันลืมจากที่ว่ายืนดีคนละมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ทั้งหักอายหลายก็บ่สู้หักอายคักอยู่แต่หนูมี ผัวแล้วเออเออเออ เฮ้ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อมีความสุขหลายๆในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะ จับได้ใบได้ค่ะคุณแม่ค่ะแต่ว่าอย่าดึงหลาเด้อแม่ เตรียมตัวอีกรอบ หักอายหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดเวลาโชคดีเด้อที่รักจ๋าเอาจากกันซาเกินไปอีกรอบ ก็จังไม่มีโอกาสพุ่นละเด้อจังว่าบอกกันไว้หักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ทิมเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้ก็ใจอายบ่ทันลืมจากที่ว่ายืนดีคนละมองขอโทษที่น้องทิมเขาบ่ได้ทั้งรักอายหลายก็บ่สู้หักอายคักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเออเออเออ ตัวแม่บุรีรัมย์ส่งเสียงหน่อยเร็ว
โอ้ยคนหลายครับพี่น้องวิกแตก
มาเปิดอำเภอบ่เนาะ
ครับ คนเป็นหมื่นครับพี่น้องครับ
บังเอิญมันได้เด้อผู้สาวเด้อ ขอบคุณค่ะ
บัตรละร้อยซาวคนเป็นหมื่นครับ
เตรียมตัวเด้อผู้สาวเด้อ
พี่น้องอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ป้าแกเอียงมาวงใหญ่ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยชมว่าตัวเองสวยแต่ตรงไปแอวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขามีพี่ทุกวันนี้ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวันเตรียมตัวได้แม่เด้อ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวตัวนะ ขนาดแม่ใช้เล็บลิปสติกแม้แต่แต่สิบเอ็ดก็เดินและเจอ หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเขาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม คนตรงนั้นช่วยบอกเขาว่า เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไปสิว่าบ้านนอกกะจ้างเขาก็เชื่อนางฟ้านรกแท้ ไปสิว่าก็แล้วแต่เราจะนอนแท้ ตัวแม่สยามตัวแม่จ๋าตัวแม่จ๋าส่งเสียงให้ ยาวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้บ่าวดังว่า เสียงประมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงประมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ จุงกาไม่เอาบองกะโอนค่ะ สวัสดีด้วยค่ะเด้อสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบุรีรัมย์เปอร์ด้วยนะคะ
โอ้ยข่อยสวดกับว่าท่านบัดนี้เอา บ้านเพิ่นคือว่าภาษาใดคล่องใช่ปะ
ได้นิดเดียวเองแม่ มาทางนี้เพิ่นว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางนี้เพิ่นฮู้ว่าเป็นภาษาหยัง
แมน
แม่ค่ะจ้าไปแล้วค่ะมามีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหานะ โอ้ย
โอ้ตั้งนี้มีหอดมามีมาม่าป่ะนะ
ทางนี้มีมามีบ่ทางนี้มีบักมีบ่ค่ะ
โอ้ยว่าสิพาไปหากินทุเรียนกันแล้วเว้ยอ่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์บัดที่นี่หลังจากทีมงานลงไปหาพี่หาน้องได้บัดที่นี่ บัดที่นี้เลขที่ออกบัดที่นี่
เลขที่ออก
ลงไปหาพี่หาน้องทุกท่านนะครับร่วมต่อยอดนะครับกองบุญสร้างโดมโรงเรียนของเฮานะครับเมื่อไปลงไปหาเมื่อสักครู่นี้ยอดเงินทั้งหมดได้
สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเจ็ดบาทค่ะ
สดๆในเจ้าของพี่น้องครับสองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด
อ่า
บาทหลายคนมากที่หลังยังบ่ทันได้อยู่บ่ทันได้เห็นบุญนำ
ป้าโถ
วางเลย
พ่อพ่อแม่ซี่มาจากทางไหนเนาะแล้วว่ามาเบิดอำเภอบุรีรัมย์ละมั้งเนี่ย
อำเภอบ้านกรวด
อืม
อำเภอละหานทรายโนนดินแดง อำฮะ
อันคุณแม่มาทางไหนเนาะ ปากคนใช่บ่ค่ะ
มาตะ มาตะประโคนชัย
โอ้ยอีหลาก็มาจากอำเภอเมืองนี่แม่
เมืองไหน
เมืองศรีสะเกษ
ปาด
ฮะ อำเภอพายุโอ้ยพ่อก็มาไกลเด้อ
โอ้พี่น้องคนหลายแห่งหลายแห่งหลายหลายเนี่ยครับ
ปาดมาตะสีเกตคือกันตัวนี้
ศรีสะเกษคือกันศรีสะเกษกันเองบ่ต้อง
ให้สีสเกต
สนามโรงเรียนเต็มเ
เกรงใจกัน เนาะพ่อเนาะ
เต็มสังกะสีอาญะพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวเดินไปหาเด้อแม่เด้อมาหอดบุรีรัมย์สิบ่ปล่อยบ่ได้เด้อแม่เฮาต้องปล่อยเด้
ห่วยไฟจะไหนเลยนี่
บ่จัก
จะมาลูกพ่อคักๆเนาะ
แต่อาจารย์นักดนตรีมันก็ยังว่าโหอีหยังปล่อย
เกียรตินายตีบ่ทั้งพ่อทั้งลูกบ่เลย คันได้คันได้ปล่อยเขาแล้วนี่
โอ้ยเราเราเอิญเราเอิญพ่อว่าอันพ่อการใช่เหรอ
บ่แม่นคนละคนคนละคน เออพอยังการใช้เราหลับแล้วเพิ่น
เดี๋ยวก่อนเด้อมีหอดไฟสายแม่นเพิ่นไปหาไต่กบไต่เขียดติ
เพิ่นไปกรีดยาง
บัด ไปกรีดยางมาเพิ่นเห็นหมอลำเพิ่นแม่หมอลำก่อนบ่
เพิ่นไปกรีด เมียเมียบอกไปกรีดยางว่างหกทุ่มบัดยามมื้อเช้าไปเบิ่งมันว่ามันกรีดยาง
พ่อ บอก เพิ่นบอกแม่บ้านบ่ล่ะระวังแม่บ้านตามหาเด้อ
บัดยามมื้อเช้ามาว่ามันกรีดยาง ไปกรีดต้นยูคา
อันมาเบิ่งหมอลำมื้อนี้กะเบิ่งหมอลำเด้อจ้าอย่านอนให้หมอลำเบิ่งเด้อแม่เด้อ
เอาเขามาแล้วเอาที่สบายใจกันแล้วกัน
สวัสดีค่ะอันทางนี้ก็เบิ่งบ่เห็นได้จักผู้ใดผู้สาวจักผู้ใดผู้เฒ่าดอกนี่
เอาไม่นี่ยังมาที่นี่
ไฟมันแย่งตาเขา
รถอีซูซุพอพึ่งทอทงสี่สี่หกหกโคราช บอพอพึ่งทอทงสี่สี่หกหกโคราช ไปยังเอาลูกล่ะ
ขอโทษ
อ่า สี่สี่หกหก
คือหยังพอ
เออ เอาเอาเป็นว่าไปหารถเจ้าของกันแล้วกัน
ป่าไปหาเด้อค่ะเด้อยางหัวเด้อ
นะครับ งาน
ไม่ได้กลับบ้านเด้พ่อ
ลอง แต่เก้ากับลุงยิงว่าละแม่นรถเนี่ย
โอ้ย วันกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ไปหารถถ้ากันลุงยิงได้ว่าเรายางหัวยากได้บ่ทีนี้
ขอเสียงคนมีความห่างแน่เร็ว อันทางนี่เป็นคนแพ้บ่หรือเป็นคนสีเกตเป็นอาเป็นคนสีเกตบ่เป็นคนแพ้เนี่ยค่ะ อ๋อโอเคค่ะ และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจของคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอรักข้างในฉันมีมันล้นปลี ลองฟังและเป็นน้องเธอ เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม บุญนำพาสองหัวใจเข้าไปน้ำกันนะพี่น้องทางบุรีรัมย์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณตุ๊กตาจากพี่สาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้บอกตั้งแต่มือที่อายนั้นยางเข้ามา ไอ้หู บ่น้ออายจ้าพบปานฟ้าเปิดฟองส่องหา ที่ผ่านมา ว่าโชคชะตาบันพาชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตน้อง มีอายเข้ามา ประคอง ให้สายแน่นเพิ่นจงดาวสองเฮาใจกันแน่เด้อ จากนี้เฮาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจับจองไปใส่ ให้สายแน่นเพิ่นสู้คำคำแน่ ฮักแพงกันตลอดไป ขอพลาเพิ่นปั้นแต่งให้ เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิตขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามทุกแรงทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับโอ้สอนคนหลายบ้านกวดบุรีรัมย์ครับ
บ่มีคำสัญญาใดๆมีแค่หักจากหัว
พอกันคลิปไหมพี่น้องสวัสดีครับ